สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์กันนะครับ เย่ก็วันนี้นะฮะก็จะเป็น deck สุดท้ายสักทีนะของภาควีนะซึ่งเราก็ยังจะทำดีต่อไปเลยในอาทิตย์หน้านะครับ เพราะว่า วันที่คลิปลงเนี่ยร้านค้าในกรุงเทพกับปริมณฑลน่าจะได้ ซี พี ห้า แล้วเนาะก็คุณพ่อน่าจะทำอาทิตย์หน้าเอาไว้ตามชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น V ล็อตล่าสุดสุดท้ายนั่นเองก็จะเป็นสไปเอ้ยสไปเลยล่ะเป็นทาจิคาเซะนะครับสายแรปเตอร์นะครับแรปเตอร์โคโรเนลเนาะก็ ยังยังเป็นไดโนเสาร์กับยศทหารอยู่นะ ก็เป็นสายใหม่ของแรปเตอร์นะครับจริงๆก็อันจริงๆไอเนี่ยเหมือนกับอะไรมันจะเหมือนกับ อ่าเหมือนกับสไตล์ของของของทาจิไอ กัตโทนี่อ่ะเหมือนเปียบ skill เหมือนเปียบเลยนั่นเองก็จะเป็นการย่อ skill การเอา skill ของกัตโทนี่มาในภาค V นั่นเองนะฮะ อ่ะ ตัวเริ่ม ไม่ fix เพราะว่าไม่มีตัวเริ่มเป็นพวกนี้แล้วก็มันไม่ขออะไรเกี่ยวกับติดชื่อเท่าไหร่ ในตัวเริ่มมันจะใน soul ในการ soul blast soul charge ในการ counter blast ก็ ใช้เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบนะฮะ อ่ะยืน van อันจริงๆมันตัวเนี้ย skill มันอะเก่ง เก่งนะ ลุกไดไม่ลบเหมือนกับกัตโทนี่เลยแต่ว่า ข้อเสียของมันอย่างเดียวก็คือมันเป็นแรปเตอร์มันก็คือมันก็จะกัตโทนี่มันเป็นทีเล็กใช่ไหมนี่เป็นแรปเตอร์มันก็ย่อมลงมาหน่อยเนาะก็ ความสามารถมันก็จะย่อมมาจาก กัตโทนี่นะฮะเป็นกัตโทนี่เวอร์ชันมินินะฮะหนึ่งหมื่นสองพันมี Accel นะครับ skill auto Vanguard once per turn เมื่อจบการต่อสู้อยู่ที่โจมตี counter blast หนึ่ง retire rear guard กิจของเรากี่ใบก็ได้ ตัวมันจะเอ้ยไม่ไม่จบการต่อสู้สิเมื่อมันโจมตี blast หนึ่ง retire rear กี่ใบก็ได้ ตัวมันจะบวก ห้าพัน ต่อการ์ดหนึ่งใบที่เรา retire ไป ถ้าเรา retire ได้ห้าใบ ลุก อ่าถ้าเกิดเป็นกีตาร์สูงกว่าแล้วก็ retire ได้ห้าใบขึ้นไปลุกนั่นเองก็ มันจะตีตีครับ blast หนึ่งกิน rear ห้า บวกไปสองหมื่นห้า ลุกมันก็จะตีอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดแบบอย่างเงี้ยหัวตั้งแล้วก็สองไดแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ตีมาอีกรอบหนึ่ง อ่า จนจบ turn ก็จะตีสองหมื่นเจ็ด สองไดเหมือนเดิมสำคัญคือไม่ลบไดนั่นเองที่เหลือเราก็จะเป็นการใส่ rear ที่มัน มี skill ตายและเกิด skill เพื่อความคุ้มค่านั่นเองนะฮะแล้วก็ skill ล่างค่อนข้างโอเคนะ Continue Vanguard นะครับ ใน turn เล่าถ้ามี rear guard ใบใหม่เข้าสนามใน Battle Phase ตัวนั้นบวก ห้าพัน เท่ากับว่า ก็แรงขึ้นมานิดนึง trigger หนึ่งก็หยุดเกือบหมดยกเว้น van หรือตัวที่ถูกรับ boost นะฮะก็ตามนั้นเนาะ จริงๆ deck เนี้ยสามารถใส่เกียร์สามแค่สี่ใบโดยที่ไม่ต้องใส่ตัวรองเลยก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าไอ้ลาบเนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคที่เป็นตัวรองมันเป็นตัวมันเป็นยืน van ไม่ได้ แต่มันเป็นตัว sup ที่ค่อนข้างดีก็คือมันยืน รอซ้ำหรือฉุกเฉินอะไรลง van ก่อนได้ หรือฉุกเฉินอะไรก็ตามก็ได้ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น นะครับ กับ กิก้าเบลเซอร์นั่นเองนะฮะหนึ่งหมื่นสองพันมี Accel เหมือนกัน Continue Vanguard อ่าใน turn เราถ้ามีการ์ดใบใหม่เข้าเป็นเกรดสรรพวุธ ของเราใน turn นี้สามใบหรือมากกว่าแถวหน้าบวก ห้าพัน แล้วก็ skill active Vanguard once per turn blast หนึ่ง soul หนึ่ง จั่วสอง แล้วก็ call การ์ดจากมือสองใบลงช่อง rear แล้วก็เอา top deck ไปเป็น gauge ให้ทั้งสองใบเลย ก็แค่ตัวมันตัวเดียว ลงมา กด skill active หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ปุ๊บ ได้สอง gauge แล้วก็ใน deck เนี้ยมันสามารถมีตัวที่ติด gauge ได้ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นไอ้ skill เนี่ยไม่มีปัญหานะฮะ ใส่ไว้คู่เดียวพอหรืออาจจะไม่ใส่เลยก็ได้ ถ้าไม่ใส่ไปเพิ่มที่เกรดหนึ่งเกรดสองเอานั่นเอง เกรดสองใบแรกจะเป็นตัวที่เล่นกับแน่นอนนะครับ แรปเตอร์โคโรเนลเนาะก็จะเป็น แรปเตอร์กัปตันนะฮะ เก้าพัน shield ห้าพัน auto เมื่อการ์ดนี้ถูก ride ทับด้วยโคโลเนล soul blast หนึ่ง ค้นหาการ์ดที่ติดชื่อ ทหารมังกรติดอาวุธหนัก เกรดสองหรือต่ำกว่าปะ อ่าไม่ต้องด้วยไม่สนเกรดด้วยแค่สองใบอะไรก็ได้ที่เป็น ติดชื่อเนี่ย สองใบลงช่อง rear ก็ถูก ride ทับตรงสายก็เก่ง อีก skill หนึ่งเมื่อ unit นี้ถูก retire จากความสามารถจากช่อง rear soul blast ถ้ามันมีเกียรติสรรพวุธอยู่ soul blast หนึ่ง call มันกลับมาใหม่ ก็จะคุ้มค่ากับที่แรปเตอร์โคโลเนลกินมันนั่นเองนะฮะ ซึ่งอีกตัวหนึ่งใครก็เดาจากโลกเดามองจากดาวอังคารก็เห็นว่าเป็นใครนะฮะ ไอชมพูเรานี่เองนั่นเองนะฮะ ก็ ถูกกินแล้วก็ call soul เนาะก็ skill เก้าพัน shield ห้า auto van rear เมื่อมันโจมตี top deck ไปเป็น gauge ให้มัน อีก skill หนึ่ง auto เมื่อถูก retire จากห้อง rear guard สามารถท่านมี gauge สรรพวุธอยู่ สามารถเอาการ์ดใน gauge call ลงช่อง rear แทนได้ก็เมื่อตายเอา gauge call แทน skill นี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ โคตรเก่ง เก่งและง่าย เกรดสองใบสุดท้ายพ่อใส่ไว้สามใบ ซึ่งมันใส่เพิ่มได้คุณพ่อใส่เกรดหนึ่งค่อนข้างเยอะ ลดที่เกรดสามอีกใบหนึ่งได้เลยเพิ่มที่เกรดสองจะเป็นใส่คนนี้จะไปใส่เป็น ไอ้มังกรส้มที่หนูว่าตี blast หนึ่งกินจั่วแล้วก็ call gauge ก็ได้ หรือจะไปใส่เป็นทีเล็กไอ้กิก้าเล็กเมกาเล็กก็ได้ แต่คุณพ่อใส่เป็นตัวนี้เพราะว่า โครงที่จัดมาจัดมาให้ขาสายนี้ ตัวนี้ ค่อนข้างคุ้ม นั่นเองก็จะเป็น ชื่ออะไร ดีโลโฟไฟลอส เก้าพัน shield ห้า auto van rear เมื่อมันโจมตี blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็ call มือหนึ่งใบลง rear เอา top deck ไปเป็น gauge ให้ตัวนั้นนั่นเอง อีก skill หนึ่ง เมื่อ auto rear guard เมื่อการ์ดนี้ถูก อ่า ลงจากเกตสรรพวุธ ตัวมันจะบวกหมื่นก็จะเล่นกับไอ้นี่ได้ เพราะว่าใส่คู่กัน ซึ่งคุณพ่อจะใส่ตัวที่เล่นกับไอ้นี่อยู่นั่นเองนะฮะ เกรดหนึ่งใส่เป็น แรปเตอร์เซอร์เทน สี่ใบ skill ช่อง van โคตรเก่งนะฮะ auto เมื่อเข้าช่อง van เปิด top deck เจ็ดใบ หยิบการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าที่ติด ทหารติดอาวุธหนัก หนึ่งใบขึ้นมือ หาสองหาสามก็ได้เพื่อความตรงสาย skill หนึ่ง auto van rear เมื่อมันโจมตีหรือ boost top deck ไปเป็นเกียรติให้ rear หนึ่งตัวนะครับ เก่งเหมือนกัน skill บน skill ล่างก็ใช้ได้ทั้งคู่ แน่นอนว่าใส่ไอชมพูมาแล้วเราก็ต้องใส่ไอฟ้ามานะฮะ ก็จะเป็น แปดพัน shield หมื่น auto van rear เมื่อมันโจมตีเท่านั้นนะ top deck ไปเป็นเกียรติให้มันนะครับ ก็ไอนี่จะอยู่บนช่อง Accel ค่อนข้างจะคุ้ม อีก skill หนึ่งเหมือนกันเมื่อถูก retire จากช่อง rear guard ถ้ามีแบกเกรดอยู่ เอาเกรดมา call แทน skill นี้ใช้ turn ละครั้งนะครับ เราใส่สีดำแล้วเราใส่ไอ้นี่ไปคู่หนึ่งเพื่อที่จะเอาไอ้ดำน่ะมาเล่นกับไอ้ตัวนี้ เป็น Savage Shooter auto Vanguard เมื่อลงช่อง van soul blast หนึ่งจั่วแล้วก็ call มือหนึ่งใบ แล้วก็เอา top deck ไปเป็นเกียรติให้ตัวนั้น แต่ว่า skill ใช้ของมันก็คือ Active Rear Guard Rest ตัวมัน แล้วก็เลือกการ์ดจาก drop หนึ่งใบไปเป็นเกรดให้ unit หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นคุณจะเอาอะไรไปเป็นเกรดก็แน่นอนว่าคุณเอาไอ้ดำเนี่ย หลังจากไอ้ดำมันตายจาก skill ของ van แล้วใน turn ที่แล้ว คุณก็ลงไอ้นี่มาบิด เอาไอ้ดำไปเป็นเกรดให้ชมพูหรือให้ฟ้าก็ได้ แล้วชมพูหรือฟ้าตีมัน อันบอกว่าสามารถ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเป็นที่จะต้องเอาเกรดไปแปะแล้ว คุณก็มีแค่ตัวนั้นตัวเดียว เก็บกองไว้ด้วย เดี๋ยวจะ deck out แล้วก็เมื่อ van กินไอ้ฟ้าหรือชมพูไปคุณก็ call นี่ลงมาบวกหมื่น skill เมื่อลงไม่ต้องลงจากมือด้วยอ่ะลงจากมือนี่วะ skill ลงมาก็บวกหมื่นตีไปบวกอีกห้าพันจาก skill van เป็น อ่าสิบสี่ยี่สิบสี่ก็ตีข้ามเส้นได้นั่นเองนะครับ เป็น combo เล็กๆน้อยๆที่เอามาเล่นเนาะ แล้วก็ใส่ไทเซอร์ท็อปนี้สองตัวนะครับ เอามาเพื่อความคุ้มในการเล่นนะ ก็จะเป็นเอาให้ดำเนี่ยมา call หรือจะ call จากมือแล้วเอา เอาไอ้เกรดหนึ่ง ติดอาวุธหนักมาติดเกรดให้ไอ้นี่ก็ได้ เพราะว่ามันถูกกินและมีคุณค่านั่นเอง ก็จะเป็น อาอาเลโซคาโก้แปดพัน shield หมื่นเมื่อถูก retire จากช่อง rear guard ถ้ามีเกรดอยู่เอาเกรดหนึ่งใบขึ้นมือ ไม่ต้องเสียคอร์สเลย ไม่เหมือนกับตัวอื่นที่ต้องเสียคอร์สแต่ว่ามันไม่สามารถแปะเกรดด้วยตัวเองได้ ซึ่งโครงนี้เราสามารถแปะเกรดจากเพื่อนได้อยู่แล้ว ฉะนั้นไม่มีปัญหานะครับ ใส่เปิดห้าสามไว้เต็มสี่เพราะว่า deck นี้เกรดสามค่อนข้างน้อยนะฮะ ก็เลยใส่ไว้เต็มนะครับ trigger ใส่เป็น heal คุณพ่อใส่คุณพ่ออย่างที่บอกคุณพ่อใส่ใส่ heal ใหม่เต็มสี่หมดเนาะ จั่วสี่เพราะว่า deck นี้ใส่จั่วเยอะไม่ดีนะครับเดี๋ยว deck out เนาะ แล้วก็คุณพ่อติด front ไว้คู่หนึ่งเนาะ จะไม่ใส่ front ก็ได้นะ แต่คุณพ่ออยากติดไว้คู่หนึ่ง แล้วก็คิหกใบ นั่นเอง ก็อย่างที่บอกไอ้นี่เหมือนเดิมก็จะใส่เป็น อ่าฮิว ฮิวห้าพันก็ได้แต่ว่าทาจิอ่ะ มันชาร์จเกตมั่วไงนอกจากไอตัว Savage Shooter ตัวเดียวที่เหลือมันชาร์จเกตมั่วแล้วถ้าคุณชาร์จเป็นฮิวห้าพันอย่างเงี้ย อ่ามันค่อนข้างจะเหนื่อยถ้าคุณชาร์จเป็นฮิวนี้ อย่างน้อยลงมาใน Battle Phase มันตีหมื่นห้าหรือมันช่อง Accel ตีอยู่ได้สองหมื่นมันก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้น นั่นเอง อ่ะ วิธีเล่น deck นี้ก็อันจริงๆก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะก็จะมี Perfect Light สองตัว ซึ่ง Perfect ที่สุดของมันก็คือตัวนี้ ลงมาเปิดเจ็ดหยิบคุณมีสมมติว่าคุณมีเกรดสองบนมือคุณก็หาเกรดสามคุณมีเกรดสามคุณหาเกรดสองอ่ะ หาให้มันตรงสายอ่ะ อะไรก็ได้อ่ะเพราะว่าถ้า deck นี้เราตรงสายได้มันจะเก่งนั่นเองนะครับก็อ่ะตรงสาย ตีไปแค่นี้ก่อนกันเลยก็ได้ไม่ต้องทำอะไรเยอะทาจิเนาะ แล้วก็ตรงสาย Imaginary Gift Accel ทู จั่วหนึ่ง แล้วก็ skill ของไอ้นี่เมื่อถูก Vanguard ride ทับ soul blast เมื่อถูก อ่าโคโลเนล ride ทับ soul blast หนึ่งหา สองตัวคุณจะไปหาเกรดสองสองใบหรือสองกับหนึ่งก็ได้นะว่าหาสองกับหนึ่งก็ไม่ได้แย่นะครับก็จะหาเป็นสองกับหนึ่ง อืม อย่างนี้ก็ได้ที่เหลือคุณก็ไป call ตัวเล่นทั้งหมดเหมือนเดิมมา เขาอาจจะไป call เป็น อ่า เป็นชมพูให้มันให้มันครบห้าหนึ่งสองสาม บัตหนึ่ง call แปะเกต top deck เป็นเกต top deck เป็นเกต อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะครบแล้ว แต่ว่าอ่ะอย่างถ้าอย่างถ้าอย่างนี้ปุ๊บพ่อแนะนำให้เป็นลงอย่างนี้ตูดแวนไม่ต้อง deck นี้ไม่ต้องลงตูดแวน แค่นี้พอ อืม อันนี้จั่ว call อันนี้อันนี้อันนี้ battle ครับ เอาข้างนี้ตีก่อน ข้างนี้ก็ได้นะข้างไหนก็ได้แต่ว่าข้างนี้ยังไม่ตีนะหรือเอาข้างนี้ข้างบนตีก่อนก็ได้ค่าเท่ากันแหละ สิบสี่ครับ อันนี้ตี skill ครับ top deck ไปเป็นเกต มันจะเป็นสุ่มนะเพราะฉะนั้นคุณพ่อจะขี้โกงหน่อยเนาะ ขี้โกง แล้วก็ skill ของไอ้นี่ครับ เอาหนึ่งใบเป็นเกรดให้ข้างบน top deck ไปเป็นเกรดให้ข้างบนจิ้มหนึ่งตัวไปเป็นเกรดให้ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นเกรดให้ไอ้นี่ แล้วข้างนี้ตีครับ แล้วก็ van ตี skill van ตี counter blast หนึ่งกิน อ่าเพื่อความไม่งงคุณก็กิน ไอ้นี่ครับสอง สาม อ่ะกินอาจจะสับหัวอย่างนี้สาม สี่ห้ากินอย่างนี้ครับห้าตัวนี้ถูกกินครับจะได้ไม่งงไม่ใช่อะไรนะบอกเขาจะได้ไม่งงครับ ไล่ทีละ skill ทีละตัวครับอ่ะ skill ตัวนี้ก่อนอ่ะสมมติตัวนี้ถูกกินถูกกินครับ skill ตัวนี้ถูกกิน จั่วครับเอาเกียรติหนึ่งใบขึ้นมือ ตัวนี้ถูกกินครับอ่ะเอาตัวไหนก่อนดี เมื่อกี้เราดูเกียรติได้แล้วเนาะเราก็ดูอ่ะสมมติไอ้นี่ไอ้นี่พลังแรงไม่ต้องก็ได้ไอ้นี่โอ้ยไอ้นี่พลังเบา อ่ เอาตัวนี้ครับ ถูกกินครับ ตัวนี้ skill ไม่ถูกกิน call เกรดหนึ่งใบครับ ตัวนี้ call ลงมาบวกห้าพัน skill van กินเกิดใหม่ call ในเม็ดใน battle phase บวกอีกห้าพัน skill ข้างบนครับ soul blast หนึ่งไม่ถูกกินครับไส้ไหล เอาถูกกิน แต่ว่ามันบอกว่าให้เอาเกรดหนึ่งบาทอ่าถูกกิน เกรดก็หายไปด้วยแล้วก็ call มันลงมาใหม่ครับ บวกห้าพันถูกกิน แต่ว่าถ้ามีเกรดอยู่มันจะได้ call ลงมาใหม่ แล้วก็ skill van ให้อีกห้าพัน Vanguard กินไปห้าใบ บวกไปสองหมื่นห้าและลุกครับ อันนี้ขึ้นมือ แล้วก็ trigger อย่างที่ถึงถึงพ่อถึงใส่ front มาเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้ front แล้วมันจะได้ข้ามเส้นได้ นั่นเองไม่ใช่อะไรนะ อ่ะแล้วก็ Vanguard ตีรอบเลยครับ trigger รอแล้ว trigger อาจจะถ้าคุณคิดว่า front ยังไม่ออกสองใบยังไม่ออก อาจจะรอ front หรือถ้าคุณไม่รอ front คุณเอา rear ตีแล้วก็ van วิ่งก็ได้อะถ้าไม่รอ front คุณเอาอันนี้ตีก่อนสิบเก้าแล้วก็ van วิ่งแล้วก็ trigger ลงข้างนี้พอแรงแล้วก็ตี เล่นอยู่แค่นี้ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอีกหนึ่ง deck ที่จัดง่ายเล่นง่าย ข้อเสียมันมีอย่างเดียวเลย คล้ายๆกับสไปซ์คือมันต้องเสียมือทุก turn ที่จะมา call คุณพ่อเลยใส่ มันเลยต้อง call ไอ้พวกตัวที่ตายเกิด ไอ้พวกตัวที่ตายจั่ว มันเลยพอได้บ้างหรือลงมาจั่วลาก เออ มันก็เลยไม่ได้เสียมือเยอะขนาดนั้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้กับทาจิเนาะจริงๆมันเป็น deck ที่ใช้ได้ใช้ได้ไม่ถึงกับแย่ skill van ค่อนข้างดี ถ้าถ้ามี promo หรือการ์ดอะไรก็ตามในอนาคตที่ทำให้ rear มันเก่งกว่านี้เออ มันจะทำให้ deck มันยิ่งเก่งนั่นเองนะหรือไปเล่นพรีเมียมคุณพ่อคิดเคยตอนนี้คุณพ่อเหมือนกับเคยเห็นไอ้เนี่ยพรีเมียมฝรั่งเล่นแต่คุณพ่อจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะว่าพรีเมียมทาจิมันก็เล่นกับกัตโทนี่เหมือนเดิมสุดท้ายแล้วมันก็คือกัตโทนี่อยู่ดี ก็จะใส่คล้ายๆกันน่ะไอ้พวกตายฟื้นไอ้พวกตายคออะไรพวกนี้เหมือนกันนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้กับทาจิคาเซะสายแรปเตอร์นั่นเองนะครับไปลองจัดลองเล่นดูได้ของเอาจริงๆใช้ก็กระจายพอสมควร แต่ก็ไม่ได้กระจายเยอะมากนั่นเองนะฮะ ก็ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ อาทิตย์หน้าดีรัวนั่นเองถ้าของมาส่งนะก็อาทิตย์หน้าก็ deck ดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ